สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพ ผมชื่อปอลอารมณ์พูลโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ Couples for Christ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิต เรื่องที่ สี่สิบ พระวาจามีลักษณะเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้าจากหนังสือประกาศกอิสยาห์ ฝนและหิมะลงมาจากท้องฟ้า และไม่กลับไปที่นั่นถ้าไม่ได้รดแผ่นดิน ทำให้แผ่นดินอุดม ทำให้พืชงอกขึ้น เพื่อให้ผู้หว่านมีเมล็ดพันธุ์และให้ผู้กินมีอาหารฉันใด ถ้อยคำที่ออกจากปากของเรา จะไม่กลับมาหาเราโดยไม่เกิดผล ไม่ทำตามที่เราปรารถนา และไม่บรรลุจุดประสงค์ที่เราส่งมาฉันนั้น พี่น้องครับ พระวรสารโดยนักบุญยอห์นประกาศตั้งแต่เริ่มต้นทีเดียวว่าเมื่อแรกเริ่มนั้น พระวจนาทรงดำรงอยู่แล้ว พระวจนาถประทับอยู่กับพระเจ้าและพระวจนาถเป็นพระเจ้า พระองค์ประทับอยู่กับพระเจ้าแล้วตั้งแต่แรกเริ่ม พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งอาศัยพระวจนาถ ไม่มีสักสิ่งเดียว ที่พระเจ้าไม่ทรงสร้างโดยทางพระวจนาถ พระเจ้าซึ่งมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ ไม่สามารถสัมผัสได้ พระองค์ได้เสด็จเข้ามาอยู่ในกาลเวลา มารับธรรมชาติมนุษย์ มาอยู่ในหมู่มนุษย์ เพื่อเรามนุษย์จะเห็นได้ด้วยตาของเรา สัมผัสได้ด้วยมือของเราและฟังได้ด้วยหูของเรา สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกจึงเตือนเราทุกคน ให้รื้อฟื้นการได้พบกับองค์พระวจนาถ พระคริสตเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ทั้งเป็นการส่วนตัวและส่วนรวม พระคริสตเจ้า คือพระวาจาแห่งชีวิต ที่ทรงแสดงองค์ให้มนุษย์แลเห็นได้ และกลายเป็นผู้ประกาศพระวาจานี้ พระองค์เป็นถ้อยคำ ที่ออกจากปากพระบิดา เป็นพระองค์เองที่อยู่ในพระวาจา เป็นพระองค์เองที่ตรัสขณะที่มีการอ่านพระคัมภีร์ในวัด พระองค์เป็นพระวาจาทรงชีวิต และมีประสิทธิผลอยู่เสมอ โดยพระอานุภาพของพระจิตเจ้า พระศาสนจักรประกาศอย่างชัดเจนว่า พระศาสนจักรแสดงความเคารพต่อพระคัมภีร์เสมอมา เช่นเดียวกับที่แสดงความเคารพต่อพระกายของพระคริสตเจ้า พระศาสนจักรไม่ได้หยุดยั้ง ที่จะนำอาหารเลี้ยงชีวิตคริสตชน ทั้งจากโต๊ะพระวาจาและโต๊ะพระกายพระคริสตเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกสอนว่าพระวาจามีลักษณะเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพระธรรมล้ำลึกของการรับสภาพมนุษย์ อยู่ที่จุดเริ่มต้นของเอกลักษณ์ที่พระวาจาของพระเจ้าเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์โดยแท้จริง คำว่าพระวาจามีลักษณะเป็นศีลมหาสนิท มิได้หมายความอยู่ในกรอบของศีลศักดิ์สิทธิ์เจ็ดประการที่เรามักจำกัดความคิดเราอยู่ในกรอบของความหมายนี้ แต่ที่นี้เราพูดในความหมายกว้าง สมเด็จพระสันตะปาปาบอกว่าเปรียบเทียบกับการประทับอยู่จริง ของพระคริสตเจ้าในรูปปรากฏของขนมปังและเหล้าองุ่นที่เสกแล้ว คุณพ่อราเนโรคันตราเมซาอธิบายว่า ทุกศีลศักดิ์สิทธิ์ จะต้องมีเครื่องหมายภายนอกที่เห็นได้ ซึ่งประทานพระหรรษทานภายในแท้จริง ดังเช่นในพระธรรมล้ำลึกของศีลมหาสนิท แผ่นขนมปังที่เสกแล้ว ซึ่งเป็นเครื่องหมายภายนอกที่มองเห็นได้นี้ เป็นการประทับอยู่ของพระคริสตเจ้าอย่างแท้จริงและสมบูรณ์ ในพระคัมภีร์ ตัวอักษรที่เราอ่าน เสียงที่เราฟังการอ่านพระคัมภีร์ด้วยความเชื่อในสภาพภาวนา เป็นเครื่องหมายภายนอกที่เราเห็นได้ ฟังได้ ซึ่งนำเราเข้าไปอยู่ในความจริงล้ำลึกของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้า พระบุตรพระองค์นี้ เมื่อทรงลงมาไถ่มนุษยชาติ ทรงซ่อนพระองค์ในสภาพของเนื้อหนัง พระบุตรพระองค์นี้เมื่อมอบพระองค์ให้มนุษย์ในศีลมหาสนิท ทรงซ่อนพระองค์ในรูปปรากฏของแผ่นขนมปังที่แสนจะธรรมดาเรียบง่าย พระบุตรพระองค์นี้ ใช้ภาษาที่มีขีดจำกัดของมนุษย์ ซ่อนตัวพระองค์ซึ่งไร้ขอบเขต อยู่ในตัวอักษรของหนังสือพระคัมภีร์ พี่น้องครับ พระฤทธานุภาพแห่งความเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ ของพระวาจาของพระเจ้าทำงานในเรามนุษย์อย่างแท้จริง เกินสติปัญญาที่เรามนุษย์จะสามารถคาดคิดหรือวางแผนได้ พระวาจานี้เป็นชีวิต และบังเกิดผล ในจิตวิญญาณของผู้มีความเชื่อ อาศัยการดลใจของพระจิตเจ้า พระจิตเจ้าทรงทำงานในใจเรา และนำเราไปสู่ความจริงทั้งมวล พี่น้องครับ ผมเชื่อว่าเราคริสตชน ล้วนเคยมีประสบการณ์ที่ยากจะลืม ที่อยู่ๆพระวาจาตอนหนึ่ง จับถึงส่วนลึกสุดของหัวใจเรา พระวาจาเป็นเสมือนอ้อมกอดรัก ที่อธิบายไม่ได้ด้วยภาษามนุษย์ แต่อาบอิ่มเต็มหัวใจ บันดาลความสว่างไสว ให้ไม่แต่เพียงในหัวสมอง แต่ปกคลุมเต็มหัวใจของเรา ซึ่งเป็นการทำงานของพระจิตเจ้าอย่างแท้จริง ผมขอนำประสบการณ์ที่ยากจะลืมมาแบ่งปันสักสามประสบการณ์ครับ ประสบการณ์ที่หนึ่ง เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสอง หลังจากฝึกการลำพึงภาวนาแบบคริสตชน และฝึกทำเล็กซิโอดีวินาได้ประมาณสองปี วันหนึ่ง เมื่อเดินทางกลับมาจากการประชุมประจำเดือน กับพี่น้อง CFC วัดต่างๆในอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง ผมมาถึงบ้านตอนเช้า ขณะนั่งเก้าอี้เพื่อถอดรองเท้า หลานสาวที่ชื่อเล่นว่าน้ำใจ อายุประมาณสองขวบ ได้วิ่งมาซบตัก เรียกเบาๆว่า ตา แล้วก็ซบนิ่งอยู่อย่างนั้น ผมช้อนหน้าหลานขึ้น ก็เห็นน้ำตาหลานไหลอาบแก้ม แต่หลานมีแววตาเป็นประกาย พร้อมกับรอยยิ้มครับ น้ำตานี้เป็นน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาจากดวงใจที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ที่หลานมีต่อคุณตา เพราะอยู่ๆตาก็หายไปหลายวัน เมื่อคุณตากลับมา จึงดีใจจนน้ำตาไหลอาบแก้ม บัดดลนั้นเองครับ พระคัมภีร์จากหนังสือปฐมกาลบทที่หนึ่งและบทที่สองสว่างวาบในหัวใจของผม ผมเข้าใจในเสี้ยววินาทีนี้ ถึงความล้ำลึกของสัมพันธภาพรัก ที่พระเจ้าทรงมีกับมนุษย์ และมนุษย์ได้รับสัมพันธภาพนี้อย่างลึกซึ้งในพระเจ้า ผมเข้าใจดวงใจของพระเยซูเจ้า ขณะพระองค์ภาวนาเรียกอับบา เข้าใจภาวนาดีขึ้นครับ เข้าใจว่าทำไมต้องภาวนา และจะภาวนาอย่างไร เข้าใจเรื่องการภาวนาอย่างสม่ำเสมอในชีวิตที่เต็มไปด้วยภาระหน้าที่การงาน จากความสว่างนี้เอง ทำให้พระวาจาส่วนอื่นๆชัดเจนขึ้นตามมาเป็นลำดับ ทำให้ผมสามารถแบ่งปันออกมาเป็นบทความและบทบรรยายได้เพิ่มขึ้นตลอดมา ประสบการณ์ของความผูกพันของหัวใจอย่างลึกซึ้ง ที่เกิดกับผม เกิดกับพวกเราในครอบครัวทำนองนี้ด้วยกันทั้งนั้นครับ เป็นประสบการณ์ปกติ ที่เกิดกับทุกครอบครัวอยู่เสมอ เป็นสายสัมพันธ์ของความรัก ที่ฝังลึกอยู่ในมนุษย์ทุกคน เป็นสายสัมพันธ์รักของพระเจ้าเอง ที่ประทานให้เรามนุษย์ ตั้งแต่ทรงสร้างเรามาด้วยความรักและเพื่อความรัก สายสัมพันธ์นี้จึงเตือนเรา และนำเรา กลับไปหาพระผู้ทรงสร้างเรามา ตามสับตามภาพลักษณ์ของพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเรามาตามภาพลักษณ์ของพระองค์และผูกพันอยู่กับพระองค์ นี่แหละเป็นการลำพึงภาวนาของคริสตชน เราภาวนาโดยอาศัยพระเยซูคริสต์เจ้า พร้อมกับพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระเยซูคริสต์เจ้า ตามแบบฉบับของพระองค์ครับ ประสบการณ์ที่สอง วันหนึ่ง ผมอ่านพระวาจาประโยคว่าพระบิดาทรงรักท่าน จากพระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่สิบหกข้อยี่สิบเจ็ด และได้นำประโยคนี้มาเคี้ยวเอื้องบ่อยๆเป็นเวลาหลายวันติดต่อกัน ผมไม่รู้สึกซาบซึ้งอะไรมาก กับประโยคนี้เป็นพิเศษตลอดเวลาหลายวันนั้น เพียงพูดในใจซ้ำแล้วซ้ำอีกด้วยความเชื่อว่าพระบิดารักผม พระบิดาทรงรักผม หลายวันผ่านไป ผมไปร่วมประชุมเล็กซิโอดีมินาที่วัดแม่พระองค์อุปถัมภ์ถนนกรุงเทพกรีฑากทม ซึ่งนำโดยบิชอปโจเซฟประธานศรีดรุณศิลป์ พระคุณเจ้าพูดพระวาจาประโยคหนึ่งว่าในวันนี้ข้อความจากพระคัมภีร์ที่ท่านได้ยินกับหูอยู่นี้เป็นความจริงแล้ว ใช่แล้วครับ ใช่แล้วจริงๆวันนี้ ข้อความจากพระคัมภีร์ที่ผมเคี้ยวเอื้องมาเป็นเวลาหลายวันและหูของหัวใจได้ยินคำนี้ตลอดหลายวันนั้น เป็นความจริงแล้ว ใช่แล้ว ข้อความทุกข้อความ จากพระคัมภีร์ ที่ฟังด้วยหูของความเชื่อ เป็นความจริงครับ พระบิดาทรงรักท่าน และผู้ที่มาบอกเราคือพระบุตรแต่พระองค์เดียว ซึ่งเป็นดวงใจรักของพระบิดาที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ มาบอกเราด้วยพระองค์เองครับ ถ้าใครมาบ้านผม ก็จะพบพระวาจาว่าพระบิดารักท่าน และพระวาจาที่และพระวาจาว่าในวันนี้ข้อความจากพระคัมภีร์ที่ท่านได้ยินกับหูอยู่นี้เป็นความจริงแล้ว ติดอยู่เหนือประตูบ้านของเรา ประสบการณ์ที่สามครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด กลุ่มเราเดินทางไปลำพึงภาวนาพระวรสารฉบับที่ห้าณดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ภายใต้การนำของบิชอปโยเซฟประธานศรีดรุณศิลป์ ผมดีใจมากครับ ที่จะได้ไปอยู่กับพระเยซูเจ้า ผมดีใจมาก ที่จะได้ไปอยู่กับพระเยซูเจ้า วันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังฟังเทศน์ของพระคุณเจ้าในพิธีบูชาขอบพระคุณ ที่วัดบ้านเบธานี มีพลังลึกๆ ผลักดันให้ผมเงยหน้ามองดูภาพวาดบนผนังหลังพระแท่น ซึ่งเป็นภาพพระเยซูเจ้ากำลังพูดกับมาธา ผมเห็น คำภาษาละตินคำว่าเอโกซุม เด่นชัดมาก แต่เวลานั้นผมไม่ได้คิดถึงความหมายของคำนี้เลย มีเสียงลึกๆบอกว่าจงไปเป็นพยาน ทันทีก็มีเสียงคัดค้านในความคิดของผมว่า ผมไม่รู้ความหมาย ผมไม่รู้อะไรเลยผมจะไปเป็นพยานได้อย่างไร มีเสียงตอบว่าขณะนี้เจ้ายังไม่รู้ แต่เจ้าจะรู้ในภายหลัง ผมคิดว่าผมกำลังวอกแวกคิดเพ้อเจ้อไม่ตั้งใจฟังเทศ ผมจึงกลับมาตั้งใจฟังพระคุณเจ้าเทศ แต่อดไม่ได้จริงๆครับ ที่จะมองดูคำเอโกสุมอีก มองดูอีกมองแล้วมองเล่า คำนี้มีเสน่ห์ครับ มีพลังดึงดูดที่แปลกมาก ผมจึงอ่านทั้งประโยค ที่มีเขียนอยู่ใต้ภาพวาดนั้น ความว่า Ego sum resurrectio et vita จากพระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบห้า ผมยกกล้องถ่ายภาพไว้ เพราะกลัวลืม และไม่รู้ว่าจะไปหาประโยคละตินนี้ได้ที่ไหน ผมไม่มีพระคัมภีร์ภาษาละติน เพราะผมไม่รู้ภาษาละติน หลังพิธีบูชาขอบพระคุณ พวกเราไปเดินในร้านขายของที่ระลึก ผมเล่าประสบการณ์นี้ให้พระคุณเจ้าฟัง พระคุณเจ้าบอกว่าคำเอโกซุม ทำให้พ่อนึกถึงเสียงจากพุ่มไม้ติดไฟ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าชื่อของพระองค์คือเอโกซุม ชื่อของพระเจ้าคือเราเป็น พระองค์ให้โมเสสไปบอกกับชาวอิสราเอลว่าเราเป็น ทรงส่งข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย เอโกซุมทรงส่งข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย ซึ่งโมเสสต้องไปเป็นพยานต่อหน้าชาวอิสราเอลและชาวอียิปต์ มาวันเสาร์ที่สี่มิถุนายน คริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด เป็นวันที่พวกเราประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าชีวิต มาดำเนินชีวิตด้วยเล็กซิโอดีวินาตามปกติที่เรามากันทุกเดือน ภายใต้การนำของบิชอปโยเซฟประธานศรีดรุณศิลป์ พระวาจาที่พระคุณเจ้าขีดเส้นใต้เพื่อให้เราดำเนินชีวิตเดือนนี้คือ เราอยู่กับท่านตลอดไป ทำให้ผมเริ่มเข้าใจ เสียงที่บอกผมวันนั้นที่บ้านเบธานีว่าขณะนี้เจ้ายังไม่รู้แต่เจ้าจะรู้ในภายหลัง เพราะ ก่อนไปอิสราเอล และตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่อยู่ในอิสราเอล ผมดีใจมากๆ ที่ได้มีโอกาสมาพักอยู่กับพระเยซูเจ้า เหมือนอันดรูและจอห์นในพระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่หนึ่งข้อสามสิบเก้า มาวันนี้ พระเยซูเจ้า ผ่านทางบิชอปโจเซฟประธานศรีดรุณศิลป์ พูดกับผมอย่างหนักแน่น ชัดถ้อยชัดคำว่า เราอยู่กับเธอตลอดเวลา พระองค์บอกกับผมว่าพระองค์ทรงอยู่กับผมก่อน พระองค์อยู่กับผมตลอดเวลา เพราะพระองค์คือเอโกซุม พระองค์คือเราเป็นเราเป็นผู้เป็นอยู่ ผมเห็นความรักที่เปี่ยมด้วยความเมตตาของพระเจ้าชัดเจนขึ้น เมื่อพระคุณเจ้านำประโยคเราอยู่กับท่านตลอดเวลามาทำเล็กซิโอดีวินาเดือนนี้ ต้องไม่ใช่เป็นความบังเอิญ ที่พระวาจาประโยคนี้มาถึงเดือนผมมาถึงผมเดือนนี้ แต่เป็นแผนการของพระเจ้า เพราะพระองค์คือเอโกซุม พระองค์คือเราเป็น พระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่พระองค์นี้ทรงอยู่กับผมตลอดเวลา พระองค์เป็นพระเจ้าสูงสุด ไม่มีใครไม่มีอำนาจใดหรือสิ่งใดสูงกว่าพระองค์อีกแล้ว พระองค์ไม่ต้องปรารถนาเป็นอะไรหรือมีอะไรมากกว่าที่พระองค์ทรงเป็นอยู่แล้ว ดังนั้น เมื่อพระองค์ทรงกระทำกิจการใดๆกับมนุษย์ พระองค์ก็ได้แต่ลดตัวพระองค์เองลง ผมเริ่มเข้าใจได้ว่าการกระทำทั้งหมดของพระเจ้านับตั้งแต่แรกเริ่มของการเนรมิตสร้าง จนตลอดประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้น เป็นประวัติศาสตร์ที่พระเจ้าผู้เป็นเอโกซุม พระเจ้าผู้เป็นอยู่โดยพระองค์เองพระองค์นี้ได้ลดพระองค์อย่างต่อเนื่องมาอยู่กับมนุษย์ตลอดเวลา นับตั้งแต่วันนั้นมา ในพิธีบูชาขอบพระคุณ คำเอโกซุมดังก้องในใจและย้ำเตือนว่าพระเยซูเจ้าที่พูดกับมาธาวันนั้นกำลังพูดกับทุกคนวันนี้ในพิธีบูชาขอบพระคุณ ในพระวาจาที่ได้ฟังในศีลศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบนมัสการแล้วรับมากิน เป็นพระเจ้าผู้เป็นเอโกซุม ที่อยู่กับมนุษย์ตลอดเวลา เพื่อมนุษย์จะสามารถอยู่กับพระองค์ได้ พระองค์ทรงอยู่กับเราก่อน เราจึงสามารถอยู่กับพระองค์ได้ พี่น้อง ผมหลงเอาเกวียนไปเทียมไว้หน้าวัว คือเข้าใจว่าเป็นผมที่ไปอยู่กับพระเยซูเจ้าเมื่อผมไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่พระเจ้าก็บอกผมว่าผมทำผิดขั้นตอนแล้ว เพราะต้องเอาวัวเทียมไว้หน้าเกวียน คือพระองค์ทรงอยู่กับผมกับผมก่อน ทรงอยู่กับผมตลอดเวลา และตลอดไป ผมจึงสามารถอยู่กับพระองค์ได้ พี่น้องดังที่นักบุญยอห์นเน้นย้ำไว้ว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อน เราจึงรักพระเจ้าและรักผู้อื่นได้ ผมจึงนำพระวาจาที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสว่าเราอยู่กับท่านตลอดเวลามาเคี้ยวเอื้องต่อไปตลอดเดือน พี่น้องครับ ประสบการณ์ที่บันดาลความเข้าใจอย่างสว่างไสวในหัวใจของเราทำนองนี้ เป็นของประทานจากพระจิตเจ้า ที่ทรงนำเราไปสู่ความจริงทั้งมวล เป็นพระจิตเจ้าเองที่จุดไฟในดวงใจของเรา และบันดาลให้เราเข้าใจพระวาจาของพระเจ้าตามที่พระจิตเจ้าทรงประทาน พี่น้องครับ พระวาจาของพระเจ้ามีลักษณะเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระเยซูคริสต์เจ้าเอง เป็นพระองค์เองที่เป็นถ้อยคำนั้น ที่เปล่งออกมาจากปากของพระบิดา หลั่งเข้ามาสู่ดวงใจของเราอย่างท่วมท้นเดชะพระจิตเจ้า พระองค์ได้ทำงานอย่างสำเร็จสมบูรณ์ ตามที่ทรงรับมอบหมายมา แล้วจึงกลับไปหาพระบิดา อาเมน ขอบพระคุณครับ